เป็นกระแสฮือฮาอย่างมากนะคะ ที่หน้าปกนิตยสารชื่อดังของฟิลิปปินส์นำนางแบบวัย หนึ่งร้อยหก ปีขึ้นปก อาจจะเป็นด้วยคอนเซปต์ความงามนอกกรอบก็เป็นได้นะคะ ติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
อาเซียน Connect วันนี้นะคะ เราจะไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ไปดูกระแสที่เกิดขึ้นนะคะ จากความพยายามฉีกขนบความงามของนิตยสารแฟชั่นในประเทศนั้นกันค่ะ ไปคุยกับอาจารย์เจษฎาสารทองกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ก่อนที่จะบอกว่าเขาฉีกขนบยังไงนะคะอาจารย์เราคงต้องคุยกันก่อนว่าแล้วขนบความงามของอาเซียนของเอเชียเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ ความงามที่เราเคยเห็นกันโดยทั่วไปนะอย่างเช่นผู้หญิงก็จะมีรูปแบบที่คล้ายๆกันนะฮะก็จะต้องผิวขาวนะครับดูสาวนะครับแล้วก็ผิวพรรณต้องเกลี้ยงเกลานะฮะอันนี้ก็คือเป็นขนบความงามทั่วไปนะครับเพราะว่าหลายๆประเทศในอาเซียนเนี่ยก็จะยึดถือไปในทางนี้เนาะแต่ว่ายิ่งเป็นนิตยสารแฟชั่นเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งมีอย่างเช่นคนที่ขึ้นปกได้เนี่ยต้องเป็นเซเลบริตี้ต้องเป็นคนดังใช่ไหมครับหรือไม่ก็ต้องมี
อืม
influence นะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถูกไหมครับถึงจะมาขึ้นบนปกได้อันนี้คือคือขนบนะฮะทั้งขนบความงามของผู้หญิงในเอเชียในอาเซียนนะครับแล้วก็ขนบของนิตยสารแฟชั่นทีนี้สิ่งที่เราบอกว่าแหวกขนบนะครับของนิตยสารแฟชั่นเนี่ยเกิดขึ้นกับ
ค่ะ
Vogue ฟิลิปปินส์นะครับในเล่มเดือนเมษายนนี้แหละนะครับปรากฏว่าคนที่ขึ้นอยู่บนปกเนี่ยนะครับถ้าเราดูเผินๆเนี่ยก็จะเป็นภาพของผู้หญิงนะครับที่เป็นผู้หญิงชาติพันธุ์แล้วก็มีรอยสักเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับสำหรับสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยที่ชื่อว่าอาปกวังออสเนี่ยเป็นชาติพันธุ์นะครับในฟิลิปปินส์นะครับอายุหนึ่งร้อยหกปีซึ่งถือว่าอายุมากที่สุดของคนที่เคยขึ้นปกนิตยสาร Vogue นะครับทั่วโลกเลยนะอันนี้คือคือนี่คือคนที่อายุมากที่สุดนะครับทีนี้จะบอกว่าเธอไม่ใช่เซเลบริตี้เนี่ยผมก็พูดไม่ได้เต็มปากซะทีเดียวนะเพราะว่าถ้าเกิดมีใครไป
ค่ะ
search ชื่อของเธอเนี่ยนะครับใน Google หรือว่าใน YouTube เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีคลิปนะฮะที่มีคนต่างชาติเนี่ยดั้นด้นไปนะถึงจังหวัดที่อยู่ในถิ่นแดนไกลเลยนะเป็นถิ่นทุรกันดารเลยเนี่ยของทางฟิลิปปินส์อยู่ทางตอนเหนือนะครับเป็นหมู่บ้านที่ชื่อว่าบุสคาลานนะอยู่ในจังหวัดคาลิงกานะครับทางตอนเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ถูกต้องนะเพื่อให้ไปได้รอยสักนะครับของเธอเนี่ยนะครับซึ่งเธอเนี่ยถือว่าเป็นช่างสักที่รับเอามรดกนะครับทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับของจังหวัดคาลิงกาเนี่ยคนสุดท้ายแล้วนะมีการไปสัมภาษณ์เธอนะเธอบอกว่าเธอเนี่ยเรียนรู้ที่จะฝึกการสักแบบนี้ที่เรียกว่าบาโต๊กเนี่ยนะครับตั้งแต่อายุสิบหกโดยคุณพ่อของเธอที่เป็นช่างสักเหมือนกันแล้วก็ตัวของวัฒนธรรมการสักแบบบาโต๊กเนี่ยนะครับมีอายุเป็นพันๆปีเลยนะครับแต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับคุณทิวลิปอย่างที่เราบอกว่า
เพื่อจะไปเจอเธอ โอ้ว้าว ค่ะ
beauty standard ที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยควรจะเนื้อตัวเกลี้ยงเกลา การที่มีรอยสักสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันดูไม่ดีทำให้คนในพื้นที่หรือคนฟิลิปปินส์เองเนี่ยมาสักกับเธอน้อยลง
ค่ะ
แต่ด้วยความที่เราอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยแหละครับปรากฏว่ารอยสักแบบที่เธอทำเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าตัวเข็มเนี่ยจะใช้เป็นเป็นเป็นหนามของพืชนะครับถ้าจำไม่ผิดจะเป็นส้มโอเนี่ยนะครับมาใช้แทนเข็มด้วยนะคือทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติหมดเลยแล้วรอยสักมันก็มีเอกลักษณ์มีคนบอกว่าจะสักถึงเมื่อไหร่เพราะว่าเธอเนี่ยอายุร้อยหกปีแล้วเนาะเธอก็บอกว่ายังอยากจะถ่ายทอดวัฒนธรรมตรงนี้ไปเรื่อยๆสู่คนทั่วโลกแล้วเธอก็ดีใจมากที่มีคนเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้เธอสักนะครับซึ่งเธอบอกว่าก็จะสักไปจนกว่าตาเธอจะมองไม่เห็น
ค่ะ อืม
การที่
Si Grace Balagtas,
Vogue ของฟิลิปปินส์เนี่ยเอาเธอซึ่งก็แตกต่างจากขนบความงามโดยทั่วไปเนี่ย
taga Buscalan, Kalinga.
ขึ้นปกเนี่ยได้รับคำชมมากๆจาก
Ito po ang aking
สื่อทั้งตะวันตกนะครับ
lola, si Bongot Maria Bongot.
แม้กระทั่งซูเปอร์โมเดลเนาะอย่าง นาโอมิ แคมเบลครับก็กล่าวชื่นชมความกล้าหาญนี้ของ Vogue ฟิลิปปินส์ครับ
คือมันแหวกทุกอย่างนะอาจารย์มันแหวกในกรณีที่จากมุมมองชาติพันธุ์ของเธอเนี่ยมันก็จะกลับกับขนบที่เรารู้สึกกันโดยทั่วไปว่าผู้หญิงก็ต้องไม่มีรอยสักจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นและเธอก็เป็นช่างสักที่เป็นผู้หญิง
ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นชาติพันธุ์อีกแต่พอกลับมาสู่โลกภายนอกกลายเป็นทุกอย่างตรงกันข้าม
ครับ ครับ ใช่คือคือถ้าพูดตรงๆเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างเนาะจากวิธีคิดของคนที่อยู่บนปกนิตยสารแฟชั่นระดับนี้ได้เนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยเป็นคนแก่มีอายุนะครับเป็นผู้หญิงที่มีรอยสักและไม่ใช่เซเลบริตี้เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ทำให้ทำไมปกเนี้ยถึงมองได้ว่ามันมีความ progressive คือมีความก้าวหน้ามากๆและมีความกล้ามากๆคนค่อนข้างชื่นชมเยอะเลยครับ
ค่ะแล้วค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะเป็นอีกเรื่องราวที่น่าสนใจในอาเซียนค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ เอาละค่ะปกที่ทำให้คนทั่วโลกพูดถึงไม่หยุดหย่อนนะคะกับคุณยายวัยกว่าหนึ่งร้อยปีที่เป็นช่างสักของชาติพันธุ์นะคะตอนนี้ดังไปทั่วโลกแล้วจริงๆและนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ